สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Talking TV แล้ววันนี้ผมก็จะมาจัด 5 อันดับเกมมือถือแนวเอาชีวิตรอดออนไลน์เล่นกับเพื่อนได้กันนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาทำตามคำขอนะครับ เนื่องจากมีคนขอมานะครับว่าให้ผมเนี่ยทำคลิปจัดอันดับเกมแนวเอาชีวิตรอดเล่นกับเพื่อนได้หน่อย ผมก็เลยจัดให้ในคลิปนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Talking TV กันด้วยนะครับ เรามาดูเกมอันดับที่ 5 กันก่อนเลยนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Darkest Day เกมแนว action shooting ยิงซอมบี้ในแผนที่ขนาดใหญ่ที่ต้องบอกเลยว่ามันมากๆเลยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับเกม State of Decay บน PC มากๆเลยนะ เกมนี้เล่นได้ทั้งบนมือถือและก็บน PC เลย และเกมนี้นะครับก็จะให้เราเนี่ยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ เกมนี้นะครับเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สนุกและก็มันมากๆเลยนะ เกมนี้เราสามารถขับรถนะครับฟาร์มของหรือว่าต่อสู้กับซอมบี้ได้นะครับ เกมนี้ก็จะมีภารกิจให้เราได้เลือกทำกันด้วย โดยภารกิจแต่ละอย่างในเกมนี้มันก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไป และเกมนี้เราก็ยังสามารถสร้าง shelter ส่วนตัวได้ด้วย เราสามารถ craft อาวุธนะครับ แล้วก็สามารถสร้างของต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกระเบิดขวดเอาไว้ปาซอมบี้หรือว่าเอาไว้ปาผู้เล่นคนอื่นอะไรแบบนี้นะ และเกมนี้ก็มีอาวุธปืนให้เราได้เลือกใช้กันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหนักไปจนถึงอาวุธเบา และเราก็สามารถใช้โดรนในการเล่นได้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สนุกครบเครื่องมากๆเลยนะครับ มีทั้งความแอคชั่นนะครับ ระบบการเล่นต่างๆในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ UI นะครับ และเกมนี้ก็มาพร้อมกับกราฟิกที่อลังการมากๆนะครับ บอกเลยว่าฉากต่อสู้หรือว่าฉากการยิงต่างๆในเกมนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับ มาดูเกมอันดับที่ 4 กันต่อเลยนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Sailor's Odyssey เกมนี้ก็จะให้ผู้เล่นเนี่ยเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างแห่งหนึ่ง และบนเกาะแห่งนี้นะครับมันก็จะเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโลกของซอมบี้ผีโครงกระดูกนะครับหรือว่าสัตว์ร้ายต่างๆที่มาคอยทำร้ายเรา และเราเนี่ยก็จะต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะนี้ให้ได้ เราสามารถฟาร์มของ craft ของล่าสัตว์เอามาทำเป็นอาหารสร้างบ้าน craft อาวุธเอาไว้ต่อสู้กับพวกซอมบี้หรือว่าสัตว์ร้ายได้ หรือว่าใครที่ไม่อยากต่อสู้กับซอมบี้หรือว่าใครที่เป็นสายปลูกผักเนี่ยก็สามารถปลูกผักในเกมนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ครบเครื่องสุดๆเลย บรรยากาศหรือว่ากราฟิกในเกมนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายละเอียดแสงสีเงาหรือว่าทะเลภายในเกมนี้นะครับ เกมนี้เราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดบนเกาะที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับ เกมอันดับที่ 3 Zombix Online พามาดูเกมแนวเอาชีวิตรอดแบบแนวพิกเซลกันบ้างนะครับ โดยเกมนี้ก็ใช้ผู้เล่นเนี่ยเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ รูปแบบการเล่นในเกมนี้ก็จะเน้นการทำ quest เป็นหลัก ซึ่ง quest ของเราภายในเกมนี้ก็คือการกำจัดเหล่าซอมบี้นั่นเอง ซึ่งเกมนี้ก็จะมีทั้งจุด safe zone และก็จุดที่เป็นอันตรายนะครับ และในจุดที่เป็นอันตรายเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยเหล่าซอมบี้ ซึ่งซอมบี้ในเกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโหดเอาเรื่องเลยนะครับ และในเกมนี้ก็จะมีระบบแชทที่ให้เราเนี่ยสามารถพิมพ์คุยกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วย และในระหว่างที่เรากำลังเล่นเกมนี้อยู่เนี่ยเราก็จะมีโอกาสเจอกับผู้เล่นคนอื่นภายใน map ด้วย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่เล่นสนุกและก็เล่นได้นานมากๆเลยนะ และสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะครับ เกมอันดับที่ 2 Dark and Light Mobile เกมแนว MMO Survival ฟาร์มของเอาชีวิตรอดสร้างบ้านในโลกแห่งแฟนตาซี โดยเกมนี้ก็ใช้ผู้เล่นเนี่ยรับบทเป็นนักรบนะครับ เกมนี้เราสามารถเลือกเพศของตัวละครที่เราเล่นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชาย เราสามารถปรับแต่งหน้าอกทรงเอวได้หมดเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงส่วนนมนะ จุดเด่นของเกมนี้ก็คือเรื่องของกราฟิกนั่นเองนะครับ บอกเลยว่ากราฟิกของเกมนี้อลังการงานสร้างมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์แสงสีเงาต่างๆ ภายในเกมเรียกได้ว่ามาเต็มมากๆเลยนะครับ และเกมนี้ก็จะให้เราเนี่ยออกผจญภัยฟาร์มของต่อสู้กับพวก monster ปีศาจต่างๆนะครับ และสิ่งที่ผมชอบในเกมนี้ก็คือเราสามารถใช้เวทมนต์ในการต่อสู้ได้ด้วยสำหรับใครที่เป็นสายเวทหรือว่าชื่นชอบการใช้เวทมนต์ภายในเกมเนี่ยก็น่าจะชอบเกมนี้กัน แล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนวที่มีกราฟิกอลังการเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปจัดเกมนี้กันให้ได้นะครับ และแล้วก็มาถึงเกมแนวที่ 1 ของเรานะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Zombie War New World เกมนี้เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ที่มีความคล้ายคลึงกับเกม World War Z มากๆเลยนะครับ โดยเกมนี้ก็ใช้ผู้เล่นเนี่ยรับบทเป็นทหารหรือว่าหน่วยรบพิเศษ และเกมนี้เราก็จะต้องจับมือกับเพื่อนนะครับแล้วก็ต่อสู้กับฝูงซอมบี้ ซอมบี้ในเกมนี้ก็มีหลายแบบหลายชนิดมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ทั่วไป ซอมบี้วิ่งเร็ว ซอมบี้พ่นพิษหรือว่าซอมบี้บอส ซอมบี้บอสในเกมนี้ก็ถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะครับ มีทั้งความถึกทนและก็ damage ที่รุนแรงนะครับ และเกมนี้ก็มีอาวุธปืนให้เราได้เลือกใช้กันอย่างหลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นดาบคาตานะปืนพกอาวุธหนักไปจนถึงอาวุธเบา และด่านในเกมนี้ก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเลือกเล่นด่านที่เราชอบได้ และสำหรับใครที่สนใจเกมนี้แล้วเนี่ยก็สามารถไปลองจัดกันดูได้นะครับ เป็นเกมที่มันมากๆเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับ5อันดับเกมที่ผมเพิ่งจัดไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ หากคุณชอบเกมไหนหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านคอมเมนต์นะ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนผมก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See ya ลาทุกคนนะครับ บาย